แต่มันก็ไม่ง่ายนะครับถ้าอยู่ๆจะตัดไปอย่างนั้นนะครับ
อ้าวก็ลืมเขาไง คำว่าตัดก็ลืมเขาไง
แต่บางทีมันก็ลืมไม่ลงนะครับ
ลงฮะ
อ๋อ
ถ้าเราทำไปนานๆก็ลืมหมดอะ
อ๋อมันจะตัดเองเหรอครับ เพราะหลวงตาชอบเน้นให้ให้ทิ้งก่อนทิ้ง
ตัด ตัดสายใหญ่ ตัดสายใหญ่
ตัดสายใย
คือลืม
ครับ
ถ้าเราคิดถึงใครสักคนหนึ่งเนี่ยเวลาคิดไปเนี่ย มันจะมายาวถ้าบุคคลคนนั้นอยู่กับเรานานเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
มันจะโอ้โหมันมายาวเลย เหมือนคนมีทุกข์อะ
ครับ
เวลานึกถึงทุกข์เนี่ยมันก็จะยาวไปนะ น้ำตาก็จะไหล ไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็เรียกว่าจม
อ๋อ
จมอยู่กับคลื่นไม่เรื่องในเราทำลายธาตุขันธ์ตัวเอง
แล้วบางคนจมอยู่นานจะทำไงให้ไม่จมครับ
ไม่จมก็ต้อง <laughs> เปลี่ยนคลื่น
อ๋อ
ต้องเปลี่ยนคลื่น เปลี่ยนบ่อยๆมันก็ไม่จม
เป็นขึ้นง่ายสุดก็คือสวดมนต์ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
เออสวดมนต์เนี่ยไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ยากนะ จะว่ายากก็ไม่ใช่จะว่าง่ายก็ไม่ใช่
ครับ
สวดแล้วมันต้องพิจารณาท่านว่ามันต้องทดสอบ มันต้องพิจารณามันต้อง พิสูจน์ว่าสวดแล้ว มีประโยชน์อะไรไหม
ครับ
ประมาณนั่นแหละ
คำว่าพิจารณาของหลวงตาหลวงตาพิจารณาอะไรครับ
เราพิจารณาสวดแล้ววันนี้มันเป็นยังไงอะอารมณ์มันมาจากไหนทำไมไม่สวดมนต์ แต่อารมณ์ไม่ดียังไงมายังไงใช่ไหมเออพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนขึ้น
ครับ อ๋อ
พิจารณาทุกวันเนี่ย
บางทีครับ
เช้าเช้าก็อธิษฐาน จะอยู่ในพุทธมนต์เย็นก็ก่อนนอนแล้วก็พิจารณา พิจารณาวันเนี้ย คลื่นมันไปทางไหนมั่งจิตมันไปทางไหน
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ ถ้าทุถ้าทุถ้าทุไม่ทำอย่างหลวงหลวงตาว่าเนี่ยจะอยู่ไม่ได้หรอก
พิจารณาครับ ครับ
ไม่ได้หรอกเชื่อ
ต้องพิจารณาทุกวัน
ใช่ ต้องตัดอารมณ์ที่ไม่ดีให้ไวที่สุดเท่าที่ไวได้
ครับ
ตัวอยู่ไม่ได้แน่นอนมีเครื่องอยู่
อืม
ใช่ไหม
ครับเครื่องอยู่ของหลวงตาคืออะไรครับ
เครื่องอยู่คือความเบาความสบายความเพลิน ความสุข
ความสุข
ใช่
อืม
ไม่สุขเขาจะไปนั่งสวดทำไมไม่นั่งภาวนาทำไมถ้ามันไม่สุขอะ
ครับ
แต่เราเข้าไม่ถึงที่เขาสวดที่เขาทำอะ
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่ถึงเราก็ไม่รู้อะ
อ๋อ
ถ้าเราถึงเราจะรู้ไหมรู้
รู้ ครับ
เขาเป็นมนุษย์อย่างเราไหม
อ๋อ
เออเออเนี่ยคำนี้หลวงพ่อท่านบอกเองเป็นมนุษย์ไหมท่านบอก
เออ เป็นเหมือนกัน
อ่าพระพุทธเจ้าเขาท่านก็เป็นมนุษย์อย่างเรานี่แหละท่าน
ครับ
ทำไมท่านเป็นพระพุทธเจ้าได้
เพราะเพราะว่าอะไรครับ
ท่านก็เวียนท่านก็วันเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเรานี่แหละ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เพียงแต่ท่านค่อยๆทำไปแต่ละภพแต่ละชาติความรู้ไม่ใช่เรียนชาติเดียวเนี่ย
อ๋อ
รู้เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่รู้ชาติเดียวนะ
ครับ
โอ้ ถ้าไม่เรียนชาตินี้ชาติหน้าก็ไม่ไม่เรียนอีกอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่เรียนวันนี้พรุ่งนี้ ก็ไม่เรียนอีกอ่ะ มันต้องพิจารณาว่าโลกนี้มันติดอะไรไม่ได้ อย่าว่าแต่ความทุกข์เลยทั้งว่าความสุขเองก็ติดไม่ได้เลย คือมันไม่เที่ยงทั้งสองคลื่น
แต่ส่วน ครับ แต่ส่วนใหญ่เราเราก็ติดความสุขนะครับมันเพลินนะครับ
ใช่ เวลามีทุกข์ล่ะ
ทุกข์ก็ติดเหมือนกัน
อ่าถูก <laughs> มันติดไม่ได้หรอกท่านบอก
อ๋อ
ให้ติดความสบาย ให้ติดความสุขในธรรม
ครับ
ธรรมชาติ ไม่ให้ทำร้ายธาตุ
อืม
ไม่ให้จิตทำร้ายธาตุทั้งสี่เพราะจิตมันเป็นตัวควบคุมอยู่
ครับ
แต่เราทำร้ายมันอารมณ์ไม่ดีเนี่ย มันก็ไปทางธาตุอะ เวลาเราสวดมนต์นะ สวดบ่อยๆบ่อยๆความรู้สึกมันก็ไปทางธาตุเหมือนกัน
ครับ
มันเพลินไปทางธาตุนะนั่งเป็นชั่วโมงก็แป๊บเดียวใช่ไหม
ใช่แบบเดียวถ้าเพลิน
อ่านะ สุขไหม
ใช่ครับ
เออถ้าเราไม่เพลินล่ะ ยุกยิกยุกยิกเดี๋ยวก็ปวดนู่นปวดนี่แสดงว่าความสุขไม่มี
นาน อ๋อ แสดงว่าความสุขกับความเพลินเป็นอันเดียวกันใช่ไหมครับ
ถูก พอมันเพลินแล้วก็จะโอ้สามชั่วโมงเนี่ย แป๊บเดียว
อ๋อ ครับ
นานๆเข้าล่ะ มันไม่สามชั่วโมงหรอก สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมง นานๆเข้าหลายปีเข้านะอายุมากขึ้นมากขึ้นยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
ถูก มันทำตลอด
นี่คือเหตุผลที่ตอนนอนหลวงตาก็ให้สวดมนต์ให้เปิดบทสวดใช่ไหมครับ
ก็สวด ก็สวดนะสวดจนหลับ
อืม
ลองคิดดูได้ว่า ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมอะ
แต่บางที
ตลอดชีวิตว่าเถอะ
ครับ
แต่ปัญหาอย่างเดียวเนี่ยพื้นฐานตรงเนี้ยฐานตรงเนี้ย ฐานของจิตเนี่ย จะทำยังไงจะให้มันเกิดความเคยชิน
ใช่ครับ
ใช่ตรงเนี้ย ท่านจะต้อง อดทน
อ๋อ
ต้องทนทำความดี
ทน
ทนหนีจากคลื่น คลื่นไม่ดี
ครับ
ใครจะยังไงอย่าไปสนใจ
อืม
สนใจว่าเราเนี่ย ต้องอารมณ์ดี
ครับ
อารมณ์ดีไปที่ไหนคลื่นที่ดีก็เข้ามา หลวงตาเจอหลวงพ่อเนี่ยโอ้ไม่ใช่ธรรมดานะบางคนนี่เห็นแล้วเนี่ยน้ำตาร่วงเลยฮะ
ทำไมเขาถึงน้ำตาร่วงครับ
ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนคนที่เห็นหลวงตาวันเนี้ยร่วงหลายคน
ปิติอย่างนี้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะเหตุอะไรอ่ะ
เพราะพลังงานที่ดีมาอยู่ที่หลวงตาแล้วครับ
เพราะหลวงพ่อท่านแนะนำ เองอยู่กับพระอยู่กับข้าอยู่กับพรหมวิหาร อยู่กับการพิจารณาวนเวียนวนเวียนแถวเนี้ย ยิ่งแก่นะ เองยิ่งขลังท่านบอก
อ๋อครับ
คนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเองใน ในอดีตเนี่ย มันเห็นนะเนี่ย มันก็มีความรู้สึกดีเพราะคลื่นที่ดีมันเข้ามาที่เรา
ครับ อืม
เวลาเขานึกดีไหมเอา
ดีครับ
อ่าดี เวลามันกลับบ้านมันมันทะเลาะกับผัวมันนึกถึงเรา
ครับ
มันก็ดีอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมเราเป็นผู้ที่ <laughs> ผู้ที่ทำให้มนุษย์สัตว์วิญญาณ บรรเทาทุกข์ได้
โอ้
เข้าใจไหมเขาเห็นเราเขาเห็นเราเขาก็เปลี่ยนละ
เท่เลยนะครับ ครับ
ลืมความทุกข์ เพราะคลื่นไปจากเรา คลื่นมาจากไหนอ่ะ
มาจากไหนครับ
ไม่ใช่คลื่นเรานะ คลื่นมาจากหลวงปู่คลื่นมาจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทิ้งไว้ในโลกเนี่ย ถ้าไม่ได้ไปด้วยนี่
ครับ
ท่านทิ้งไว้เนี่ยตั้งแต่องค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า ท่านเอาไปด้วยไหม ไม่
ไม่
ท่านไปแต่ความรู้สึกท่านทิ้งไว้ในโลกเนี่ยทำไมไม่เอามาเป็นประโยชน์ล่ะท่านบอก
ครับ
ง่ายไหมล่ะ